เขาเล่นอะไรกัน <laughs> เขาเล่นอะไรกันอะ เขาเล่นอะไรกันอะ ไปอาบแดดไหมหนูแดดก็ยังไม่มาค่ะ อาบแดดกันไหม ไปนั่งรอแดดกันดีกว่า วันนี้แดดตะวันขึ้นช้าเนาะ มีหมอกค่ะ โอเค เอ้ย อะไรอะ อะไรอะ บ่นอะไรไมกี้ ต้องมีอะไรสักอย่าง ต้องมีอะไรสักอย่าง ดูหนวดสั่นเลย นกอยู่ข้างบนนู้น ไปแล้ว นกไปแล้ว นกอยู่บนหลังคาบ้านอื่น แหม ทำอย่างกับตัวเองจะกระโจนไหวอะ เมื่อกี้มีนกบนหลังคาค่ะ ที่บ่นๆเนี่ย ไมกี้บ่นเนี่ย ฉันจะจับเธอกินให้ได้ อย่างนี้ใช่ไหม ไมกี้ทำเสียง ไปดูชาบูกินหญ้า หาหญ้ากิน หาหญ้า หาหญ้า แสดงว่าไม่ได้หญ้าอย่างที่ต้องการหาต่อไป คงจะหาหญ้าหนวดแมวอะ ใช่ไหม หาหญ้าหนวดแมวใช่ไหมชาบู โอเค งั้นมาไปถูบ้านต่อดีกว่า ปล่อยให้แมวเล่นกันไปก่อน ให้ตะวันขึ้น มีแดดอ่อนๆแล้วเดี๋ยวค่อยไปชมแมวอาบแดด บ๊ายบาย